มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เปิดรับสมัครนักศึกษา TCAS 64 รับสมัครนักศึกษา TCAS 64 รอบที่ 2 โควต้า 14 จังหวัดภาคใต้ และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ระหว่างวันที่ 2 มีนาคม ถึง 29 เมษายน 2564 นี้ สมัครเลยที่ entry.wu.ac.th
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันฟ้าใสชนชนกบุญนนท์ในรายการ Walailak Moving Forward ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับความพร้อม ศักยภาพและความเคลื่อนไหวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นประจำทาง Walailak Channel ค่ะ และคุณผู้ชมคะ เทคโนโลยีค่ะ ตอนนี้ได้เข้ามาเป็นสิ่งสำคัญในการพลิกโฉมการทำเกษตรแบบเก่าๆค่ะ เพราะว่าการผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับการรอฟ้ารอฝนอีกต่อไปแล้วค่ะ และมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเรานะคะ จึงได้มีการพัฒนาหลักสูตรของสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตร และอุตสาหกรรมอาหารให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยการนำเอาองค์ความรู้มาผนวกกับเทคโนโลยี จนเกิดเป็นหลักสูตรใหม่ค่ะ ที่รองรับอาชีพแห่งอนาคต อย่าง Smart Farmer และ Food Industry ค่ะ และวันนี้ดิฉันอยู่กับผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านค่ะ เราจะมาพูดคุยไปพร้อมๆกันกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนงเอี่ยวสิริ อาจารย์ประจำหลักสูตรวิทยาศาสตร์อาหารและนวัตกรรม อีกหนึ่งท่านค่ะ อาจารย์ดรธเนศคอมเพชร อาจารย์ประจำหลักสูตรเกษตรศาสตร์และนวัตกรรม ขอต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะ เมื่อกี้เราเกริ่นไปว่าหลักสูตรเราเนี่ยมันใหม่ มันพลิกโฉมการเกษตรเพราะว่าหลายคนมองว่าถ้าเกษตรเรียนเกษตรแล้วต้องไปปลูกผักหรือเปล่า
ครับ
ต้องขุดดินหรือเปล่า หรือเรียนเกษตรเนี่ยจบไปทำอะไรได้บ้าง วันนี้อาจารย์จะมาตอบให้ทั้งสองให้ทุกอย่างเลยถูกไหมคะ
ให้เคลียร์ครับ
อ่ะ
อ่าครับ
มาพูดถึง2หลักสูตรนี้ก่อน
ครับ
วิทยาศาสตร์อาหารกับเกษตรและนวัตกรรมเนี่ยมันต่างกันยังไงคะอาจารย์คะเดี๋ยวเริ่มจากอาจารย์ธนงก่อน
ครับของผมเป็นอาหารนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คืออาหารเรามักจะเอาวัตถุดิบทางการเกษตรมาแปรรูปฉะนั้นคนที่เป็นคนเตรียมขั้นต้นให้ก็จะเป็นหลักสูตรทางด้านการเกษตรและนวัตกรรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วหลังจากที่ได้เป็นวัตถุดิบมาผมก็จะเอามาแปรรูปต่อจาก วัตถุดิบมาแปรรูปให้เป็นอาหารแล้วค่อยพร้อมที่จะเสิร์ฟ
มาฝั่งนี้ละค่ะ
ครับ สำหรับหลักสูตรของเกษตรและนวัตกรรมนะครับเราก็จะมีการเตรียมวัตถุดิบนะครับทำยังไงล่ะที่เราจะได้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะครับอย่างที่ปัจจุบันเนี้ก็คือกระแสของ Smart Farming นะครับกำลังมาแรงก็คือมันเป็นการนำเทคโนโลยีต่างๆนะครับมาช่วยในการพัฒนานะครับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับเช่นเราเวลาเราปลูกผักเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ปกตินะครับโดยทั่วไปเนี่ยเราอาจจะทำการปลูกในแปลงใช่ไหมครับทีนี้ปัญหาก็คือ
ค่ะ
อืม
ในช่วงบางฤดูกาลเนี่ยอาจจะมีฝนตกหนักบ้างหรือบางครั้งก็อาจจะประสบกับปัญหาภัยแล้งนะครับปัญหาของ
ภัยแล้งควบคุมสภาพดินฟ้าอากาศไม่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เราควบคุมอะไรไม่ได้เลยนะครับเราก็เลยมีการอาจจะเอาโรงเรือนนะครับโรงเรือนที่มีการติดตั้งระบบต่างๆนะครับเอามาช่วยนะครับมาช่วยในการผลิต
ได้เลย ค่ะ
ผักนะครับซึ่งผักที่ผลิตจากระบบ Smart Farming เนี่ยเราจะใช้แรงงานที่ลดลงนะครับแล้วก็เป็นการลดการใช้สารเคมีด้วยนะครับซึ่งมันจะทำให้ปลอดภัยกับผู้บริโภคด้วยครับ
ค่ะอยู่กันที่คุณภาพเราจะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ผลิตผลผลิตอย่างไรให้มีคุณภาพและที่สำคัญก็คือ
ใช่ครับ
save ต้นทุนด้วย
ใช่ครับ
อืม
ค่ะโดยการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ใช่ครับ
มาถึงทางฝั่งนี้ก็จะนำผลผลิตที่ได้เนี่ยไปแปรรูป
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเราก็จะมีสอนในหลายขั้นตอนนะครับก็คือตั้งแต่การตรวจสอบคุณภาพของวัตถุดิบจนมาสู่กระบวนการผลิตออกแบบกระบวนการให้เหมาะสมรวมไปถึงพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารในรูปแบบใหม่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันเนี่ยเราให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เรื่องของการทานอาหารกินไปแล้วสุขภาพดีด้วยไม่ต้องเจ็บป่วย นะครับเราก็จะมีการสอนในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องทางด้านโภชนาการของอาหารเพื่อที่จะให้อาหารนั้นเนี่ยเหมาะสมตามเพศตามวัยตามสภาวะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะและแบบนี้หลักสูตรของ
อืม
Walailak เนี่ยที่เราบอกว่าเรามีการปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาเนี่ยค่ะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยมันมีอะไรใหม่ที่น้องๆถ้าสมมุติว่าจะมาเรียนเนี่ยเขาจะได้เจอจะได้เรียนรู้และที่สำคัญมันตอบโจทย์
อืม
กับการที่เขาจะไปทำงานในอนาคตบ้างคะอาจารย์คะ
อืมครับ ในปัจจุบันเนี่ยหลักสูตรเราเน้นในเรื่องของการเรียนควบคู่กับ ความรู้นะครับเรียนให้รู้อย่างยั่งยืนฉะนั้นในเรื่องของการวางแผนการเรียนเราเนี่ยเราจัดรูปแบบการเรียนให้เราได้เรียนเป็นลำดับขั้นคือในขั้นปีแรกๆเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการปฏิบัติฝึกทักษะให้เรียนรู้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับจากนั้นเข้าไปสู่ในรายวิชาที่เป็นเนื้อหาทางศาสตร์ นะครับพอเข้าสู่ชั้นปี3เนี่ยก็จะเริ่มเป็นในรายละเอียดเบื้องลึกนะครับและสุดท้ายในปีที่4เราจะเป็นเรื่องการฝึกในเรื่องของสหกิจศึกษาฉะนั้นในการฝึกของเราเนี่ยจะเป็นตามลำดับขั้นให้ได้เรียนรู้อย่างละเอียด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เหมือนในปีหนึ่งเนี่ยน้องๆจะได้รู้จักทุกกระบวนการว่างั้นเถอะทำความรู้จักกันก่อน
ใช่ครับ ใช่
แล้วพอมาปี2เนี่ยเขาจะได้รู้ลึกขึ้นในศาสตร์ที่เขาคิดว่าเอ๊ะใช่เขาหรือเปล่าที่เขาสนใจพอขึ้นมาถึงปี3เนี่ยก็จะมีการได้ลงมือปฏิบัติ
ครับ ใช่ครับ โอ้
แล้วก็ลงสายนั้นตรงๆเลย
ครับ ที่สำคัญของเราคือเรามีศูนย์ให้ปฏิบัติได้หลายศูนย์ด้วยไม่ว่า
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
จะเป็น ศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านวิชาการที่เรามีอยู่สำนักวิชาเรามีศูนย์ค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ทางด้านพืชนี่มี
ก็เป็น
ทางด้าน
ล่าสุดก็คือมีศูนย์ของชีวินทรีย์นะครับเป็น
ค่ะ
อ่า
ราที่ไปต่อต้านเกี่ยวกับโรคพืชครับอันนี้ก็คืออาจารย์ที่ดูแลศูนย์นี้นะครับก็จะได้รับรางวัลระดับประเทศนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นความภาคภูมิใจของสำนักวิชาและก็ของมหาลัยเราด้วยครับ
อืม
ค่ะ
ครับมีพืชกัญชาด้วยโอ้โห
อินเทรนด์มากๆเลย
อันนี้เทรนด์ใหม่ครับเทรนด์ใหม่
ครับ มีทางด้านโรคเกี่ยวกับทางด้านโรคกุ้ง
ค่ะ
นะครับมีทางด้านอาหารเพื่อสุขภาพรวมไปถึงทางด้าน
น้ำมันหอมระเหย
น้ำมันหอมระเหย
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับทางศูนย์พวกนี้เนี่ยเมื่ออาจารย์ไปอยู่ในศูนย์ก็จะมีความเชี่ยวชาญเอานักศึกษาเข้าไปเรียนด้วยเด็กก็จะเชี่ยวชาญขึ้น
ใช่ครับ
แถมนอกจากในสำนักเราแล้วเนี่ยเรายังมีหน่วยงานเสริมใช่ไหมครับอย่างเช่นศูนย์สมาร์ทฟาร์ม
ค่ะ
ทางศูนย์สมาร์ทฟาร์มก็มีโรงต้นแบบไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนที่ เราเซ็นสัญญาร่วมกับ
ใช่ครับ
ทางภาคเอกชน
ค่ะ
เป็นโรงเลี้ยงสุกรรวมไปถึงไก่ไข่ซึ่งเป็นระดับอุตสาหกรรม ฉะนั้นเด็กที่เข้ามาเรียนเนี่ย เมื่อเข้ามาในระบบได้เรียนรู้จากระบบจริงๆเนี่ยจะทำให้
ค่ะ
มีความรู้เพิ่มมากขึ้นครับ
ก็คือเข้าไปใช้ได้เลย
ครับนอกจากนี้ก็คือของเราเนี่ยเราจะมีพื้นที่ปลูกพืชขนาดใหญ่ครับทำให้
ค่ะเป็นแปลงผล
อืม
ใช่ครับทั้งผลไม้ครับปาล์มน้ำมันแล้วก็พืชอื่นๆครับซึ่งนักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะไปเรียนรู้ปฏิบัติงานในแปลงจริงได้ครับไม่จำเป็นต้อง
ไม้ ค่ะ
ไปศึกษาในที่อื่น
จากที่อื่น
ใช่ครับเรา
คือ
อืม
ก็ใช้ทรัพยากรใช่ครับ
เรามีพื้นที่อยู่แล้วแล้วเรามีโรงเรือนเรามีอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ค่อนข้างครบไม่ค่อนข้างสิครบสำหรับน้องๆ
ครบถ้วนเลยครับ
ใช่ครับใช่
ที่เข้ามาแล้วที่สำคัญคือไม่ต้องไปไหนไกลเพราะอยู่ในมหาวิทยาลัยเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือตัดกังวลเรื่องความปลอดภัยได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะอันนี้
บางที
แถม
ถือเป็นจุดเด่นด้วยไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โหในหลักสูตรเรานี่ต้องโฆษณาอีกอย่างหนึ่งครับ
ค่ะ
ของเรามีสหกิจศึกษา มหาลัยทุกที่มีสหกิจนะครับแต่ของเราเนี่ยสหกิจ8เดือน
ค่ะ 8 เดือนเกือบ1 ปี
ใช่ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเกิดนักศึกษาสนใจทางด้านทักษะไหนหรือสถานประกอบการไหนเป็นพิเศษสามารถที่จะเราทำคอนแทคร่วมเพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้เข้าไปทำงาน ฉะนั้นจะมีโอกาสในการฝึกอย่างเข้มข้นเนี่ย 8เดือนและโอกาสที่จะจบมาและได้งานทำต่อเนี่ยสูงครับ
ค่ะ ค่ะทราบว่าในสำนักวิชาเองก็เคยมีนักศึกษาที่ไปสหกิจศึกษาต่างประเทศด้วย
อ๋อใช่ครับ
ใช่ครับใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
คือใครสนใจเนี่ยสามารถมาคุยกับอาจารย์ได้แล้วก็วางแผนร่วมกันว่า
ได้ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ถ้าน้องอยากไปสหกิจศึกษาต่างประเทศเนี่ย
ครับ
อาจารย์ก็จะจัดโปรแกรมอาจจะเสริมภาษาอะไรอย่างนี้ให้น้อง
ใช่
ใช่ครับ
ได้ด้วย
ครับ
ค่ะ
เราต้องติวกันอย่างดีก่อน
ค่ะก่อนที่จะส่งน้องไปเพื่อเพิ่มโอกาสให้น้องได้งานทำ
ใช่ครับ
อาจารย์คะเกริ่นกันพอหอมปากหอมคอในเรื่องของหลักสูตรทั้งสองหลักสูตรแล้วทีนี้ค่ะคำถามสำคัญคือถ้าเขาจบไปแล้วเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างเอาพูดถึงแนวโน้มก่อนอาจารย์ตลาดเรื่องของเกษตรเนี่ยค่ะมันเป็นยังไงคะในอนาคต
ก็ยังไงนะครับผมก็มองว่าเกษตรเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ต้องอยู่คู่กับมนุษย์ไปตลอดนะครับเนื่องจากเกษตรเนี่ย
ค่ะ
มีไว้เพื่อผลิตอาหารนะครับยังไงก็คือคนที่เรียนทางด้านเกษตรเนี่ยไม่ตกงานแน่นอนครับ
ค่ะ
ทีนี้เทรนด์อาชีพในอนาคตนะครับของสำหรับเกษตรที่จบไปเนี่ยผมขอแบ่งเป็น3กลุ่มนะครับ
ค่ะ
กลุ่มแรกก็คือคนที่จบไปแล้วก็ไปทำธุรกิจส่วนตัวนะครับกลุ่มนี้ก็เขาอาจจะแบบมีธุรกิจเดิมอยู่แล้วที่บ้านแล้วก็เอาความรู้ไปต่อยอดนะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่2นะครับก็อาจจะไปทำงานในหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นนักศึกษาที่เคยไปสหกิจเหมือนที่อาจารย์พี่ป๋องบอกไว้เมื่อกี้นะครับแล้วก็หลังจากที่เขาศึกษาจบแล้วทางบริษัทหรือทางหน่วยงานเนี้ยก็มีการเรียกตัวนักศึกษาไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กลุ่มที่3นะครับก็เป็นกลุ่มที่อาจจะต้องการที่จะเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้นนะครับไปเรียนต่อในระดับปริญญาโทปริญญาเอกทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับซึ่งโดยเฉพาะในหลักสูตรเราเนี่ยจะมุ่งเน้นการเรียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ป๋องครับ
ใช่ครับใช่
ค่ะ
อันนี้ก็เข้มข้นเลยนะครับก็ทำให้เวลานักศึกษาที่จะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็คือสามารถที่จะปรับตัวได้อย่างรวดเร็วครับประมาณนี้ครับ
มีพื้นฐานไปแล้วก็คือต่อยอดได้ง่าย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ขึ้นค่ะ
ก็นอกจากแนวโน้มเดิมที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำในระบบราชการระบบเอกชนรวมไปถึงการศึกษาต่อ
ค่ะ
ในปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่าแนวโน้มนักศึกษาหรือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจค่อนข้างมีมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับด้วยเหตุนี้หลักสูตรเราเนี่ยก็เน้นการเป็นผู้ประกอบการ นะครับมีการส่งเสริมให้เด็กๆเนี่ยได้รู้จักการคิดพัฒนาเพื่อที่จะเป็นผู้ประกอบการได้ด้วยตัวของเขาเอง
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวนี้
อันนี้มีรายวิชาเฉพาะเรื่องของสตาร์ทอัพเลยไหมคะอาจารย์
มีครับมีเป็นเรื่องของสตาร์ทอัพโดยเฉพาะรวมไปถึงในระหว่างเรียนเนี่ย
ค่ะ
เคสต่างๆที่เราใช้ประกอบในการเรียนเนี่ยเราจะเรียนกันแบบเป็น formative คือมอบหมายงานแล้วมานำเสนอฉะนั้นหัวข้อที่เขาใช้ในการที่จะมาทำเนี่ยบางครั้ง เป็นโจทย์จาก ที่บ้านเขาเลยก็ได้
ค่ะ
สมมุติที่บ้านทำธุรกิจอย่างหนึ่งอยู่อยากเอามาเป็นหัวข้อในการเรียนเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้เป็น case study ในทุกๆเรื่องได้ นะครับสุดท้ายพอเขาเรียนจบไปเนี่ยเขาสามารถที่จะตั้งต้นธุรกิจของเขาเองได้เลย
ค่ะ
ครับ
จริงๆเขาเริ่มมาตั้งแต่ตอนที่เขาเรียนแล้ว
ใช่ครับ
จาก
ใช่ครับ
กรณีศึกษาของอาจารย์คือเขามีอยู่แล้วแล้วเขาต่อยอดเขาเริ่มตั้งแต่ตอนเรียน
ใช่ ผมได้ข่าวแว่วๆว่ามีนักศึกษาบางท่านก็เริ่มมีการออกผลิตภัณฑ์
โอ้ครับ
ตั้งแต่กำลังศึกษาอยู่เลยครับตอนนี้
คือเขาวางแผนตั้งแต่เข้ามาเรียนว่าเขาปลูกโกโก้ที่
ใช่
ค่ะ
บ้านเขาปลูกโกโก้ฉะนั้นเขาก็จะใช้โกโก้เนี่ยเป็นโจทย์ของเขาในการเรียน
อืม
ในการแปรรูปครับ
ค่ะตอนนี้น้องไปถึงไหนแล้วคะเรื่องของโกโก้ของน้อง
ตอนนี้อยู่ปี2ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วครับ
อ
แล้วก็มีการ
ืม
เอาไอเดียมาเสนอในห้องเรียนครับ
ค่ะ
เราก็ช่วยกันขัดเกลาให้มันมีความเป็นไปได้ในธุรกิจครับ
มากยิ่งขึ้นต่อไปเราอาจจะเห็นผลิตภัณฑ์โกโก้ที่เป็นศิษย์เก่าจาก Walailak Moving Forward มาให้กับพี่น้องได้
ครับ
ชิมกันได้รู้จักได้ แหม่เป็นความภาคภูมิใจเหมือนกันนะอาจารย์
ครับ
เพราะว่าเราอาจจะเห็นแววของน้องตั้งแต่เริ่มต้น หนูเคยคุยกับน้องๆในสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรเนี่ยค่ะอาจารย์มีน้องคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาสนใจเรื่องของตะบองเพชร
อืม อ่าครับแคคตัส
แคคตัส อันนี้ก็เป็นกรณีศึกษาเหมือนกันน้องชอบเริ่มจากความชอบก่อนแล้วพอเขาเข้ามาเรียนเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่ปลูกเองเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่า
ก็ดูแลต่อไปก็น่าจะมีขายแล้วค่ะอาจารย์คะ
ครับน้องคนนี้ผมน่าจะรู้จักน้องทิว
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
ชื่อเล่นชื่อน้องทิวครับ
ค่ะใช่ใช่ก็น้องทิวเองก็เป็นเด็กทุนด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ผลการเรียนดีแล้วก็มีเขาเรียกอะไรเดียมี วิสัยทัศน์
ความตั้งมั่นนะครับเขาเรียนค่อนข้างเก่งในขณะที่เขาสามารถที่จะไปเรียนในสาขาที่เป็นทางวิทย์สุขภาพแต่เขารู้สึกว่า
ในเรื่องเนี้ยใช่ใช่
ความชอบของเขาเนี่ยเขาชอบงานอดิเรกเกี่ยวกับทางด้านต้นไม้ ก็เลยให้ความสนใจแล้วก็ทุ่มเทในการที่จะเพาะพันธุ์ต้นไม้สวยงามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็รายได้นี่เขามีตั้งแต่สมัยเรียนเลยครับจนตอนนี้นี่ได้ข่าวว่าเป็นเถ้าแก่แล้ว
ว้าว นี่แหละค่ะใครที่สนใจใครที่มี เริ่มต้นจากความชอบใช่ไหมอาจารย์เหมือนน้องทิวเนี่ยเขาเริ่มต้นจากความชอบต้นไม้สวยงามจากนั้นเขาก็มาเรียนที่ถูกสายแล้วก็มีอาจารย์คอยสนับสนุนและสุดท้ายเขาก็เป็นผู้ประกอบการได้จริง
ใช่ครับ ครับ
อ่ะนอกจากเป็นผู้ประกอบการแล้วเมื่อกี้อาจารย์เกริ่นในเรื่องของทั้งภาครัฐและภาคเอกชนอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ อืมครับ
พอพูดถึงภาครัฐและภาคเอกชนเราแยกก่อนเนาะหนูเอาภาครัฐก่อนน้องสามารถทำหน้าที่หรือว่าประกอบอาชีพอะไรได้บ้างคะ
อืม
ก็หลักๆนะครับสำหรับคนที่จบเกษตรนะครับก็จะไปเป็นนักวิชาการนะครับอาจจะไปเป็นนักวิชาการทางด้านพืชนะครับหรือทางด้านสัตว์นะครับหรืออาจจะมีทางด้านประมงด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้อาจจะไปเป็นนักส่งเสริมการเกษตรนะครับก็จะไปเป็นผู้แนะนำนะครับแนะนำความรู้ให้กับเกษตรกรให้กับชาวบ้านนะครับ
เกษตรชุมชนอย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์
ก็เขาเรียกเป็นเกษตรตำบลเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า ค่ะ ไปอยู่ได้แน่นอนทำได้แน่นอน
ใช่ครับ จะไปอยู่ได้ทั่วประเทศเลยครับ
ค่ะ
อืม
มีด้านอื่นอีกไหมคะอาจารย์
ครับทั้งของผมเป็นส่วนในส่วนของราชการเนี่ยก็จะเป็นนักวิชาการนะครับทางด้านอาหาร
ค่ะ
นักโภชนาการอาหารนักกำหนดอาหาร นะครับรวมไปถึงบางทีอาจจะเป็น ผู้ดูแลทางด้านสุขาภิบาลอาหารซึ่งอยู่ในกรมกองที่เกี่ยวกับสาธารณสุข ครับหรือบางทีบางส่วนก็อาจจะไปทำงานในโรงพยาบาลก็มีครับ
ค่ะก็คือสามารถอยู่ในโรงพยาบาลได้ด้วยมั่นคงแน่นอน
ครับ ใช่ครับ ครับ
นะคะและหลังจากนี้ค่ะเมื่อกี้ภาครัฐและภาคเอกชนล่ะคะ
ครับ
อ่ะเริ่มจากอาจารย์ก่อนก็ได้ค่ะ
โอ้โห ของผมนี่ ในปัจจุบันเนี่ยโรงงานที่จดทะเบียนเกี่ยวกับการแปรรูปทางอุตสาหกรรมเนี่ยเรามี
ค่ะ
50,000 กว่าโรงงานนะครับ
อืม
เยอะ
ครับ
เยอะ
มากเลยนะ
เยอะเยอะมากนะครับฉะนั้นในสายงานของทางด้านอุตสาหกรรมอาหารที่เราอยู่เนี่ยเราอยู่ได้หลายส่วนครับตั้งแต่ในเรื่องของเป็นเขาเรียกว่าแผนกฝ่ายผลิต
มาก ค่ะ
เป็นผู้ผลิต production นะครับรวมถึงผู้ตรวจสอบคุณภาพนะครับรับประกันเกี่ยวกับคุณภาพนะครับบางทีอาจจะไปอยู่ในส่วนของการวางแผนกระบวนการผลิต นะครับฉะนั้นในสายงานนี้ เยอะมากครับ
เยอะมาก
ใช่ครับบางทีฝ่ายการตลาดเองอาจจะต้องใช้คนที่จบทางด้านอาหารเข้าไปดูด้วย นะครับในการซื้อวัตถุดิบให้ได้ ตรงตามคุณภาพเนี่ยก็ต้องใช้คนที่จบในสายงานเข้าไปดูครับ
ค่ะ
อืม
ทางเกษตรล่ะคะอาจารย์คะ
ก็อาจจะไปทำงานในบริษัทนะครับบริษัทเอกชนก็มีบริษัทชื่อดังหลายประเทศนะครับ
ค่ะ
ก็สมมุติคนที่จบทางด้านสัตว์เนี่ยก็อาจจะไปเป็นสัตวบาลประจำฟาร์มนะครับซึ่งประเทศไทยก็จะมีฟาร์มนะครับอาจจะเป็นฟาร์มสุกรฟาร์มไก่นะครับหรือฟาร์มโคนะครับอยู่ในหลายๆจังหวัดทั่วประเทศนะครับซึ่งแต่ละฟาร์มเนี้ก็ต้องการ
ค่ะ
สัตวบาลไปดูแลสัตว์นะครับเราก็จะมีการ
ค่ะ
ส่งเด็กไปนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืออาจจะเป็นเด็กที่
อืม
เคยไปสาหกิจนะครับเหมือนที่ได้บอกไปข้างต้นนะครับ
ค่ะ อันนี้คือ
อืม
มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นทางด้านของสัตวแพทย์นะคะเราดูกันคนละอย่างกันถูกไหมคะอาจารย์คะเพราะบางคนบอกว่าถ้าทำ
ใช่ครับ ใช่
อืม
สัตวบาลเนี่ยต้องจบสัตวแพทย์หรือเปล่า
ไม่จำเป็นครับอันนี้ก็คืออาจจะเป็นความเข้าใจผิดนะครับถ้าผมเทียบง่ายๆก็คือ
ค่ะ ค่ะ
สัตวแพทย์อะเปรียบเทียบกับหมอนะครับสัตวบาลเปรียบเทียบกับพยาบาลครับ
ค่ะ อ
คือสัตวบาลเนี่ยืจะให้เวลาอยู่กับสัตว์มากกว่าสัตวแพทย์นะครับสัตวแพทย์จะไปในช่วงที่สัตว์อาจจะมีอาการป่วยที่ต้องไป
ม
ดูแลแบบทันทีทันใดอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าเวลาส่วนใหญ่
ดูแลเป็นเคสเคสไป
ใช่ครับเวลาส่วนใหญ่ก็คือจะต้องเป็นสัตวบาลในการดูแลครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าไม่ได้เป็นสัตวบาลเป็นอย่างอื่นได้ไหมคะอาจารย์เหมือนวิจัยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับไปเป็นนักวิจัยหรือว่าเป็นด่านกักกันโรคอะไรแบบนี้ครับอยู่ตามหน่วยงานที่แบบมีการนำเข้าพวกสัตว์ต่างๆหรือนำเข้าพืชอะไรแบบนี้ครับก็ต้องการคนในวงการเกษตรเข้าไปดูแลตรงนั้นด้วยครับ
อืม
แบบนี้สวนสัตว์ก็ไปอยู่ได้สิคะอาจารย์
อืม
อยู่ได้ครับอยู่ได้แน่นอนครับ
งานค่อนข้างกว้างแล้วก็มีตำแหน่งค่อนข้างเยอะครับบางที
กว้างใช่ครับ
ค่ะ
เราคุยกันอาจจะมีเยอะกว่านี้อีกเยอะนะครับ
ใช่เพราะเนี่ยเป็นความรู้ใหม่ของหนูนะคะอาจารย์ว่าสามารถไปอยู่ ด้านของสัตวบาลได้ด้วย
ใช่ครับ
เพราะเราจะเห็นว่าพอเป็นอาหารปุ๊บน่าจะเป็นแบบอาหารกระป๋องหรือเปล่าอาหารสำเร็จรูปอาหารแช่แข็งหรือเปล่า
ครับ โอ
พอ้เป็นทางด้านของพืชเราก็จะแบบต้องปลูกอย่างเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างกว้าง
ครับ จริงจริงๆหน้างานค่อนข้างเยอะครับอย่างสายงานเนี่ยบางทีเป็นนักพัฒนานะครับนักวิชาการก็ได้
เยอะครับ คือบางอย่างบางงานที่เรานึกไม่ถึงก็ได้บางทีจบเกษตรเนี่ยครับ
ค่ะ
รู้ไหมครับไปอาจจะไปทำงานที่ธนาคารเช่นธนาคารสหกรณ์ธนาคาร
อืม อ๋
สหกรณ์การเกษตรอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ
อ
ก็คือ
ใช่ครับ
ต้องมีคนที่แบบจบทางด้านเกษตรไปนะครับ
คือให้ความรู้เฉพาะทางนั่นเอง
ใช่ใช่ครับ
ใช่
อยู่ที่ว่าน้องๆชอบอะไรและอยาก
อืม
ใช่ครับ
เป็นอะไรสามารถที่จะเข้ามาปรึกษากับอาจารย์ได้ตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่คุณเข้ามาเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ยิ่งถ้าคุณมีสมมุติคุณอยากเป็น ผู้ประกอบการยิ่งคุณมีแผนธุรกิจมาแล้วเนี่ยยิ่งเจริญเติบโตได้ดีมากยิ่งขึ้น
อืม อาจจะยังไม่ถึงเป็นแผนก็ได้ครับเป็นไอเดียก่อน
ใช่
ค่ะ
บอกว่าเอ้ยที่บ้านเรามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย อยากจะต่อยอดเป็นไปได้ไหม เราค่อยเอาโจทย์ที่ว่าเนี่ยมานั่งคุยกันเรื่อยๆนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเรามาเรียนด้วยเนี่ยแถมยังเกาความคิดในระยะเวลา4ปีเนี่ยผมเชื่อว่า สามารถที่จะเป็นผู้ประกอบการได้โดยตัวเองเลย
ค่ะและที่สำคัญสายงานด้านของเกษตรและอาหารเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่แค่ในประเทศไทยเท่านั้น
ครับ
ใช่ครับ
มันไปได้ทั่วโลก
ครับ
ใช่ครับ
ใช่
ยิ่งเรามีพื้นฐานด้านของภาษาซึ่ง Walailak แน่นอน เสริมให้น้องอยู่แล้วตั้งแต่น้องเข้ามาน้องจะได้ปูพื้นฐานภาษาอังกฤษนะคะเยอะมาก2ปีนะคะ2 ปีการศึกษาที่น้องจะได้เรียนด้านภาษาอังกฤษควบคู่ไปด้วยกับสิ่งที่น้องต้องการเนี่ย
อืม ครับ ใช่ครับ ครับ
ฉะนั้นโอกาสที่จะได้ไปต่างประเทศเนี่ยมีมาก
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะแล้วแบบนี้หลักสูตรที่เราปรับปรุงขึ้นมาใหม่ตรงนี้ค่ะมันเอื้อมากไหมคะกับการที่จะส่งน้องไปยังธุรกิจเหล่านี้ค่ะเพราะว่าเราเรียน3เทอมอาจารย์
อืม
ช่วงระยะเวลามันอาจจะแตกต่างกับมหาวิทยาลัยอื่นสักนิดนึงเขาเรียน2เทอมเราเรียน 3เทอมเนี้ยค่ะมันเอื้อต่อการที่น้องจะไปฝึกปฏิบัติงานหรือน้องจะไปปฏิบัติงานหลังจากจบเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ในแง่ของ3เทอมของเราเนี่ยเป็น3เทอมที่ ถ้าเกิดว่านะครับก็คือเราได้มีการเรียนอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
นะครับในมหาลัยอื่นนี่อาจจะมีช่วงเวลาพักนานหน่อยเรียน4เดือนหยุด 2เดือนแล้วค่อยกลับมาเรียนต่อเนี่ยของเรา3เดือนเว้นพักครึ่งเดือนหรือ1เดือนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โอกาสที่เขาจะได้ต่อเนื่องกับเนื้อหาค่อนข้างเยอะ
ก็คือยังไม่ลืมว่างั้นเถอะ
ยังไม่ลืมนะครับแล้วถ้าเกิดมีโอกาสได้จบไวกว่าเนี่ยก็จะจบเร็วกว่าเป็นเทอมนะครับ ครับแล้วในขณะเดียวกันถ้าเกิดเรา พูดถึงการต่อยอดต่อเนื่องของตัวหลักสูตรเนี่ยผมว่า
ค่ะ
ของเราเนี่ย มีความต่อเนื่องอย่างดีรวมไปถึงลิงก์กับผู้ประกอบการค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะ ในมหาเราเนี่ยมีหน่วยงานหนึ่งที่ชื่อว่าอุทยานวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ครับในหน่วยงานนี้เป็นผู้ที่สนับสนุนเกี่ยวกับผู้ประกอบการหน้าใหม่เยอะ ฉะนั้นในระหว่างที่เรียนเนี่ย นักศึกษาของเราสามารถเรามีโครงการหลายๆโครงการที่ทำร่วมกับอุทยานวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ทำให้เด็กของเราเนี่ย มีโอกาสไปแข่งขันในเรื่องของการเป็นสตาร์ทอัพอยู่นะครับ
ค่ะ
อืม
ก่อนหน้านี้หนูได้ข่าวมาบ้างว่ามีน้องๆและอาจารย์ทำงานวิจัยร่วมกันแล้วไปแข่งขันได้รางวัลมาอย่างเช่นเจลล้างมือลดกลิ่นคาวจากอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
รวมถึงงานอื่นๆหรือเชื้อราไตรโคเดอร์มา
ใช่ครับ
หรือ น้ำมันหอมระเหยที่ใช้ในการยืดอายุการขนส่งผลิตภัณฑ์กล้วยอย่างเงี้ยค่ะนี่คือสิ่งที่น้องๆจะได้ทำมีงานไหนที่รู้สึกว่าน้องๆเขาสนุกและเขาแบบว่าเข้าไปร่วมแล้วเขาได้ประโยชน์จากการเหมือนไปทำกิจกรรมอื่นๆหรือแม้แต่การแข่งขันบ้างไหมคะอาจารย์คะ
ครับ อืม มีครับโดยปกติเราตอนนี้เราบรรจุไปเลยนะครับว่า
ค่ะ
ใน มหาในสำนักวิชาของเราเนี่ยจะมีการแข่งขันประกวดนวัตกรรมอาหาร
ค่ะ
นะครับคือไม่ได้เป็นอาหารอย่างเดียวนะครับเป็นทางเกษตรกับทางฟู้ดเนี่ยมาร่วมกันแล้วจะประกวดกันเทอมละปีละหนึ่งครั้ง
ค่ะ
นะครับเพื่อสรรหาว่าในแต่ละปีเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์อะไรเป็น ไอเดียสุดยอดนะครับ
ค่ะ
เราก็มีปีที่ผ่านมาเรามีจัดไปแล้วเป็นนักศึกษาขั้นต้นก็คือเป็นเด็กปี 2นะครับฉะนั้นเด็กทุกคนเนี่ยจะได้เข้ามารวมกลุ่มแล้วก็เหลาไอเดียและพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อจะมาแข่งขัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งพอเขาสามารถที่จะ รู้ขั้นตอนดำเนินการได้เนี่ยเขาสามารถที่จะไปเอาแนวคิดเนี่ยไปทำเป็นโปรเจกต์ของตัวเองได้
เอาไปต่อยอดได้
ใช่ครับ
ค่ะมีได้รางวัลระดับประเทศบ้างไหมคะอาจารย์
อืม อ๋อมีครับ ก็อย่างครั้งล่าสุดนี้จะเป็นของอาจารย์วาลินใช่ไหมครับที่ใช้ เชื้อไตรโคเดอร์มาไปผสมในปุ๋ย
รา ไตรโคเดอร์มา
ค่ะ
นะครับเป็นปุ๋ยที่สามารถ ป้องกันโรคพืชได้ด้วยอืม
ใช่
งานด้านกุ้งวิจัยกุ้งก็ได้รับรางวัลมาเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับมีหลากหลายเลยครับเรา ครับ
ค่ะก็คือมั่นใจได้ถ้าน้องๆมาเรียนสำนักวิชานี้เนี่ย
อืม
อาจารย์คณาจารย์เนี่ยมีคุณภาพแน่นอนมีความเชี่ยวชาญแน่นอน
ครับ
ครับ
เพราะว่า
อืม
เป็นสำนักวิชาเดียวที่อาจารย์เป็นด็อกเตอร์นะคะน้องๆค่ะคืออาจารย์มีความเชี่ยวชาญแน่นอนด็อกเตอร์
ครับ
100% ค่ะ
ใช่ครับ
แบบนี้แสดงว่าน้องๆมั่นใจได้เลยว่าอาจารย์เนี่ยพร้อมสำหรับการเรียนการสอนและยิ่งเราเอา UKPSF มาใช้ด้วย ค่ะ
อืมใช่ครับ
ใช่
ผลตอบรับจากการเรียนที่มีอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญและ UKPSF มาต่อกันเนี่ยค่ะอาจารย์น้องๆมี
อืม
feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับเพราะว่าเราอาศัยการโดยปกติ สมัยก่อนเนี่ยในการประเมินเด็กว่าเขารู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องเนี่ยเราประเมินจากข้อสอบ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมครับสอบกลางภาคหรือสอบปลายภาครู้ตัวอีกทีไม่รู้ก็ตกแล้ว
เด็กตกไปแล้วใช่ครับ
ตกแล้ว
ใช่ครับแต่
พอครบ3เดือนปุ๊บอ้าวรู้อีกทีF แล้วจ้ะ
ใช่ครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราพอเราใช้ระบบ
ค่ะ
UKPSF เนี่ยคือเรามีการติดตามความรู้ว่าเด็กสามารถที่จะเรียนรู้ตามกับผู้สอนได้ทันไหม
อืม
เราจะมีการประเมินอย่างต่อเนื่อง
มีการประเมินใช่ครับต่อเนื่องทุก
นะครับทำให้เมื่อจบ3เดือนใน1เทอมของเราเนี่ย เด็กหลายคนรู้สึก happy
ค่ะ
เพราะว่าเขาได้มีการติดตามงานอย่างทุกๆสัปดาห์ในสัปดาห์นี้มอบหมายเรามี brainstorming กันเรา discuss กันในห้องเนี่ยเด็กก็จะมีความรู้ตามกับเนื้อหาที่เราสอน
แล้วก็กิจกรรมในการเรียนนะครับมันทำให้มีความสนุกมากขึ้นครับเพราะว่าเราไม่ได้เรียนแบบระบบที่ผู้บรรยายเป็นศูนย์กลางอย่างเดียวครับเรา
ที่ไปได้ทัน ค่ะ
อืม
จะให้นักศึกษาเนี่ยมีส่วนร่วมในการเรียนการสอนด้วยครับก็อาจจะแบบมีการแบ่งกลุ่มนะครับมีการจัดกิจกรรมต่างๆในห้องเรียนให้เกิดการเรียนรู้รูปแบบใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เรามีพร้อมทุกอย่างแล้วเหลือแค่
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
น้องๆเลยถ้าใครที่อยากจะจบมาแล้วก็มีงานทำที่ตรงสายแล้วก็มีโอกาสทางการก้าวหน้าในอาชีพสูงเนี่ยค่ะด้านของ Smart Farming แล้วก็ Food Industry เนี่ยเป็น ที่น่าสนใจ ค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์ทั้งสองท่านฝากอะไรถึงน้องๆสักนิดนึงว่าถ้าใครสนใจอยากจะมาเรียนทั้งสองหลักสูตรเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะเริ่มที่
ก็นะครับตอนนี้กำลังเปิด
อาจารย์ ค่ะ
TCAS 2 นะครับในวันที่
ค่ะ
2 มีนานี้นะครับสำหรับน้องๆที่สนใจจะมาเรียนนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้เราก็จะมีทุนการศึกษาอยู่นะครับก็จะเป็นทั้งทุนเกษตรกรพันธุ์ใหม่นะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ทุน
โปรแกรมเกียรตินิยม
โปรแกรมเกียรตินิยม
เกียรตินิยมนะครับแล้วก็ทุนเกี่ยวกับ
ค่ะ
นักกีฬา
นักกีฬาครับตอนนี้ก็คือจะมีทุนอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับเราเพียงต้องการให้น้องๆเนี่ยติดต่อเราเข้ามานะครับแล้วก็สมัครเข้ามานะครับ
ครับ
ค่ะ
เบื้องต้นเกรดเราประมาณ 2.5 นะครับฉะนั้น
ใช่ครับ
เราสามารถที่จะสนใจแล้วก็เข้ามาเรียนได้เลย แล้วถ้าเกิดสมมุติเรามีโอกาสขอทุนได้ ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้ทุนเรียนไปด้วยนะครับ
ค่ะเลือกสิ่งที่ใช่ตั้งแต่วันนี้เพื่ออนาคตในวันหน้าเลย
ใช่ครับ ครับ
นะคะเกษตรเรียนไปไม่ตกงานแน่นอนนะคะวันนี้โอเคขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนงเอี่ยวสิริค่ะอาจารย์ประจำหลักสูตรวิทยาศาสตร์อาหารและนวัตกรรมค่ะอีกหนึ่งท่านอาจารย์ดรธเนศคอมเพชรอาจารย์ประจำหลักสูตรเกษตรศาสตร์และนวัตกรรมค่ะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะของ
อืม ครับ
Smart Farmer และ Food Industry อาชีพแห่งอนาคตค่ะในรายการ Walailak Moving Forward วันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะดิฉันผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านรวมไปถึงทีมงานของ Walailak Channel ต้องขอลาไปก่อนพบกันครั้งหน้ากับดิฉันฟ้าใสชนชนกบุญนนท์ในรายการ Walailak Moving Forward สวัสดีค่ะ